ก็สวัสดีครับ ก่อนชมคลิปนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดติดตามนะครับ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ พบกับช่อง TikTok เช่นเคยนะครับ วันนี้จะมาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับ ตัวนี้เป็น Honda Protech นะครับ Go CT ยังไม่เคยใช้นะครับตัวนี้ขนาด 0.8 ลิตรนะครับ MA เห็นไหม 10W30 นะครับ น่าจะตัวเดียวกันเลยเปล่าเมื่อก่อนใช้ตัวนี้นะครับสำหรับอุปกรณ์ที่ใช้ก็มีแค่ประแจเบอร์ 17 นะครับ ขันโบทตัวนี้ อยู่ข้างล่างนะครับ ขันออกแล้วก็แนะนำนะครับ ถ้าอยากให้น้ำมันเครื่องไหลดีนะครับ ให้ถอดตัววัดระดับน้ำมันเครื่องนะครับ ข้างบนด้วยนะครับ ถอดออกมาก็ใช้ผ้าเช็ดนะครับ การเติมน้ำมันเครื่องนะครับ ดูเกจวัดน้ำมัน ให้อยู่ประมาณนี้นะครับ ขีดล่าง ขีดบน เยอะมากก็ไม่ดีนะครับ น้อยมากก็ไม่ดี ให้มันอยู่ตรงกลางนะครับ จะมีกากบาทตรงปลายนะครับ ระดับน้ำมันเครื่อง msx ปกติผมจะเติมอยู่ที่ 0.9 นะครับ คือซื้อขนาด 1 ลิตรนะครับ แต่อันนี้เป็น 0.8 ไม่เป็นไรนะครับ ได้เหมือนกันนะครับ ตอนนี้ก็ได้ถ่ายตัวเก่าออกแล้วนะครับ น้ำมันเก่าแล้วก็เก็บไว้นะครับ ใช้หยอดโซ่ ใช้หล่อลื่นนะครับ โอเคครับ หลังจากที่ปล่อยน้ำมันเก่าออกหมดนะครับ แล้วก็มาขันบดตัวล่างนะครับ ขันเข้าเลย ขันเข้าขวานะครับ ขันออกซ้าย ขันพอตึงๆมือพอนะครับ อย่าแน่นมาก มันจะทำให้เกลียวตัวไอ้เครื่องวานได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นเหล็กหล่อเนาะ ออกแรงนิดนึงนะครับ พอตึงๆ ใช้ผ้าเช็ดสักหน่อยนึง โอเคนะครับ หลังจากนั้นก็แกะตัวใหม่ โอเคครับ ขันน็อตเสร็จก็แกะ แล้วก็เติมนะครับ เติมหมดเลยนะครับ ขนาด 0.8 ลิตรนะครับ ดูตัวนี้ การเช็คน้ำมันเครื่องนะครับ จุ่มลงไปนะครับ ไม่ต้องขันนะครับ อยู่นี่นะครับ โอเคครับ อยู่ในเกณฑ์ที่พอดีเลย จากนั้นก็ขันเข้านะครับ เกลียวขวาเหมือนเดิมนะครับ โอเคครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง MSX นะครับ SF นะครับ